สวัสดีครับ วันนี้ เช้าวันที่ 10 มิถุนายน 2564 นะครับ เราจะมาตาม ดูว่า หอยเชอรี่สีทองที่ผม ได้มาเมื่อวานเย็นนี้ ที่ว่ามาดูว่ามันจะรอด หรือไม่รอด สรุปแล้วคือรอดทั้งหมดนะครับ ผมสั่งมา นี่ครับ ตอนนี้ผมมาพักไว้ที่บ่อ อนุบาล เพื่อมัน ให้มันดูเจริญเติบโตขึ้นไปให้นั้นกว่านี้ก่อน แล้วค่อยไปลงบ่อใหญ่ที่ผมเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะอาศัยกินนี่แหละ แหนแดงที่ผมให้ไว้ แล้วก็ผักตบชวา แต่ผักตบนี้รู้สึกว่ามันจะกินรากมันเพราะว่าแรกๆที่แรกมัน ใบมันจะยังไม่ได้มีอาการเหมือนตายอย่างเงี้ย อันนี้คือว่าที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ในอนาคต เพราะว่าหอยเชอรี่สีทองตัวนี้เป็นอะไรที่ ตลาดต้องการมาก ผมไป ติดตามดูหลายที่แล้ว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์โดยเฉพาะไข่นี้ ไม่พอ กับความต้องการของ หลายๆคนที่ต้องการที่จะนำไปเลี้ยง หอยเชอรี่สีทอง มันดู เนื้อข้างในมันเป็น ตัวหัวมันจะสี ขาวมันจะไม่ดำเหมือนหอยเชอรี่ทั่วไป แต่ผมก็สนใจ เลี้ยงก็เลยกำลังว่าเอามาเลี้ยง เดี๋ยวเราจะค่อยมาตามดู พัฒนาการ และวิวัฒนาการของมันว่าจะไปยังไง ว่าไปอีกกี่เดือน มันถึงจะเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ อันนี้ผมก็ สั่งมา จากเบาต้อมที่ร้อยเอ็ด จำนวน 20 ตัว แต่เบาต้อมใจดีแถมให้ผมอีก 3 ตัวเป็น 23 ตัว ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าผมดูติดตามดูหลายๆช่อง หลายๆฟาร์ม ที่เขาเลี้ยงกันอยู่เนี่ย เป็นอะไรที่ตลาดต้องการมากเลย หอยเชอรี่ ทุกชนิดเลยแหละแต่มันมีหลายสายพันธุ์แต่ที่ผมกำลัง เลี้ยงนี้ก็คือเป็น สายพันธุ์หอยเชอรี่สีทอง ตัวนี้คือตลาดยังต้องการมาก มีเท่าไหร่ไม่เพียงพอตัวนี้ ถ้าใครสนใจ ก็ต้องลองหามาลองเลี้ยงดูหรือว่า ใครมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันดู โอเคเดี๋ยวเราค่อยติดตามดูต่อไปนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใน EP ต่อไปนะครับ โอเคขอบคุณครับ